สวัสดียามมื้อแลงค่ะ สวัสดียามมื้อแลงค่ะพ่อลุงแม่ป้า น้าบ่าวอาวอาคือเก่านะคะ มื้อนี้ <laughs> แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ แดดร่มลมตกบ่ ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่าแล้วค่ะ จะ 1 ทุ่มแล้วค่ะ บรรยากาศ แม่ใหญ่มาเฮ็ดหยังคือมืดๆ ค่ำๆ บ่มืดหรอกค่ะ บรรยากาศดีเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือบรรยากาศ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา แดดร่มลมตกค่ะพี่น้อง มาเข้ามาลูก เข้ามา เข้ามา หมา นะคะ มื้อแลงมาก็จั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ แห้งแล้งอยู่เด้พี่น้อง เว้าพื้นเนาะ อันนี้สระแม่ใหญ่น่ะนะคะ แห้ง กะหมดปีค่ะพี่น้อง นะคะ หมดปี อยู่จั่งซี้ล่ะ นี่ อันนี้มื้อแลงมาก็สิมีไฟ มื้อแลงมาอยู่จั่งซี้ แดดร่มลมตกค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ แดดร่มลมตก บรรยากาศดีๆ ยามมื้อแลงมานะคะ บรรยากาศดีค่ะ น้ำก็แห้งก้องลอง น้ำก็แห้งนะคะ นี่หมา นั่น อันนี้เป็นลำไยดิ โอ้ อันนี้มะไฟนะคะ ลำไยน่ะเสียแล้ว รถเหยียบนี่แล้ว อันนี้มะไฟนะคะ มะไฟ มะขาม แล้วก็ไอ้แก้ว ไอ้แก้วนี่มัน อันนี้มะไฟลงกินน้ำนี่ เขามักเล่นน้ำค่ะ หมานี่ อันนี้พันธุ์ไทยหลังอานเด้อพี่น้อง มักเล่นน้ำ มักเล่นน้ำนะคะ อันนี้แม่ใหญ่ค่ะ มื้อนี้มานอนสวนค่ะ บรรยากาศดีมาก นอนสวนบ่แม่ใหญ่ แม่นค่ะ นี่ นอนสวนค่ะ นะคะ แดดร่มลมตกกะมานอนสวน มาเบิ่งต้นมะละกอแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ปลูก นี่ค่ะ มื้อแลงมา สามโตค่ะ มะขาม ลำไย แล้วก็ไอ้แก้วนะคะ นี่มะละกอแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ปลูก สิมีอยู่คลิปหนึ่งแม่ใหญ่กาฬสินธุ์มาปลูกมะละกอ ตั้งแต่ปลูกนี่ ฝนตกเทวดาหดน้ำให้ทุกมื้อทุกมื้อได้ห้าต้นเด้อค่ะ สอง สาม สี่ค่ะ ขอบสระนี่ได้ห้าต้น พันธุ์คอแลนเด้อค่ะพี่น้อง นี่พันธุ์คอแลน เอามาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ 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 คือเขาสิมาอยู่กันอยู่นี่หมดพี่น้อง กะสิมีนะคะ นี่ เห็นบ่ สี่โต ห้าโตนะคะ นี่ เข้ามาลูก เข้ามา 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 นี่ นี่ค่ะ มา มาลูก มา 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 มานี่มา มาเร็วๆ มา มานี่มา มาเร็ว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  มานี่มา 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 มา มานี่มา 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 <laughs> มานี่มา สี่โต ห้าโตค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้เทวดาเพิ่นรดน้ำให้ทุกมื้อทุกมื้อ พันธุ์คอแลนเด้อค่ะพี่น้องนี่ อันนี้คือแม่ใหญ่ปลูกมื้อนั้นอยู่ข้างขอบสระ ย่านหงายหลังจนพอแฮงค่ะ มีบัวนำเด้อค่ะ นะ บัว นี่คือ นะคะ <laughs> สระกะ ศาลาน้อยกลางสระนะคะ นี่ บรรยากาศ บรรยากาศเนาะ ท่งไฮ่ท่งนาเด้อพี่น้อง บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา พู้นคอกควายค่ะ เห็นหัวอยู่บีบๆ พู้นคอกควายนะคะ พู้น เดี๋ยวจะสิซูมให้เบิ่ง เห็นหัวอยู่ พู้นเห็นหัวอยู่พู้นนะ บ่คะ เลี้ยวๆ อยู่พู้น อันนี้คอกควายนะคะ เห็นหัวอยู่พู้นนะ อันนี้คอกงัวบ้านสวนค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ล่ะ เฮ็ดหยังแม่ใหญ่ เอามานอนสวนค่ะ มื้อนี้บรรยากาศดีนะคะ มานอนสวน บรรยากาศดี พอลูกมาอยู่นำ เฮาก็มีโอกาส เฮาก็ได้มีเวลาว่าง เฮาก็มานอน นี่อากาศดีค่ะ นี่นะคะ มาดี หาหยังมากิน อันนี้ มานะคะ อันนี้ก็ป่าแปลงหญ้าแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ แปลงหญ้าให้งัวนะคะ บรรยากาศมื้อแลงมานะคะ ก็อยู่กันประมาณนี้ จั่งใดก็อย่าลืมเข้ามาเบิ่ง แล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ในการทำคลิปเด้อค่ะ มา มา มาอีก มา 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 นะคะ เข้ามาลูก เข้ามา เข้ามาเร็ว เร็ว แก้ว เร็ว เข้ามาเร็ว เข้ามา เข้ามา แก้ว เข้ามา เข้ามาลูก เข้ามา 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 เร็ว เร็ว แหน่ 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 นี่คือ นี่ค่ะ บรรยากาศเนาะ รอบๆ สวนค่ะ บ้านสวนธรรมชาติอีหลีเด้อพี่น้อง <laughs> แม่ใหญ่กาฬสินธุ์นี่ต้นมะละกอ <laughs> บ้านสวนนะคะ เห็นบ่ หมาแม่ใหญ่กาฬสินธุ์เนี่ยมีสามโตสี่โต ยามมื้อคืนนี่แตกสวดๆ พุ้นเด้อค่ะ ยามมื้อคืนนี่นะคะ นี่ มีหมดค่ะ นกนะคะ มา อันนี้สุมขยะค่ะ ขยะนะคะ อันนี้ก็มีไฟ มีไฟ นี่เขาก็สิมา ค่ำมาแลงมาเขาก็สิเข้าเฮือนเข้าซานกันค่ะ นี่ค่ะ เข้าเฮือนเข้าซาน รถไถนะคะ เข้าเฮือนเข้าซาน บรรยากาศดีดี บรรยากาศดีมากมาก นี่หมา นี่นะคะ นี่ เห็นไหม นั่งเหนื่อย เมื่อยบัดนี้ เห็นไหม เหนื่อยไหมครับ หืม ลำไย เหนื่อยบ่ มื้อแลงมา ก็สิมีค่ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้นะคะ มื้อแลงมาเฮาก็สิ อันนี้คอกม้าแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ ก็สิมีมารวยกับแม่อยู่ตรงนี้นะคะ มารวยกับแม่ค่ะ เป็ดไก่กำลังขึ้นคอก อันนี้มารวยกำลังกินนมแม่ค่ะ มารวยนะคะ กินห้ำกินหยังค่ะ ร้องทำไมลูก หืม ร้องทำไม อันนี้พฤษภานะคะ พฤษภานี่ก็ท้องแก่ค่ะ ท้องแก่ พฤษภาค่ะ อันนี้ลูกพฤษภาสิงหานะคะ ไอ้ด่างอยู่คอกควายค่ะ ยังบ่ได้เอาเข้ามา สิงหา สิงหาลูก อันนี้ไอ้ด่างค่ะ นะคะ สิงหา สิงหาลูก สิงหา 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 พากันมาเบิ่ง มารวย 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 มารวยนะคะ กินนมเก่งค่ะ เนี่ย มารวยวันที่ 4 นี่ก็ได้ 2 เดือน เป็นที่ อันนี้เดือนกว่าค่ะ มารวยได้เดือนกว่าแล้วนะคะ กำลังจ้ำม่ำเลยนะคะพี่น้อง กำลังจ้ำม่ำเลย นี่ นี่ ยังบ่ได้เก็บขี้ม้าเลยนะคะ หลายมื้ออยู่ เขาบ่ได้เก็บทุกมื้อ สองมื้อสามมื้อเก็บเทื่อนึงแหม จะประมาณนี้นะคะ สองมื้อสามมื้อเก็บเทื่อนึง อันนี้คอกฟาง ฟางก็เหลืออยู่ประมาณ 1,000 กว่าก้อนนี่แหละว่า 1,000 กว่าก้อนนี่ล่ะ 1,000 กว่า เหลืออยู่ประมาณ 1,000 กว่าได้อยู่ดอก พอบ่ว่าซั่น พอค่ะ หมดแล้วเฮาสั่งใหม่ก็ได้ เพราะว่าเฮาก็มีแปลงหญ้าอยู่นะคะ เฮาก็มีแปลงหญ้าอยู่นะคะ แปลงหญ้านำ แปลงหญ้าค่ะ นั่นป่าข้าวโพดเขา อันนี้ก็งัวค่ะ แลงมากก็นอนอยู่นี่ ก็สิมียุงแด่ล่ะค่ะพี่น้อง นอนกันละ ยุงกัดก็สิอยากจ่อยแด่เด้อ หญ้ามีแต่ก็สิลงตัวแด่ เพราะว่ายุงกัด เพราะว่าเฮายัง มันนอนบ่เต็มที่ประมาณนี้นะ ก็ปล่อย 9 โมงกินหญ้ากินฟางนะคะ ประมาณนี้ นอนขี้ก็มี <laughs> โอ้ย สำบายโพด อิ่มหลายนะคะ หญ้าน่ะบ่อึดหญ้าน่ะ นอน หญ้านะคะ ก็พอได้เล็มกิน แบ่งกินเป็นล็อกๆ ล็อกๆ อะไรประมาณนี้นะคะ แบ่งกินเป็นล็อกๆ ไก่ตอกก็ไปนอนอยู่ต้นหมากม่วงนะคะ ไก่ตอกนะคะ ไก่ตอกก็นอนอยู่ต้นหมากม่วง ยุงไหมลูก ยุงไหม หืม หืม มานี่ลูก มานี่มา มานี่มา มา มานี่มา มานี่มาเร็ว มานี่เร็ว มานี่เร็วลูก คนเก่งมา มา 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 มาหายายมาเร็ว มา มานี่มา มานี่มา มา มานี่มา <laughs> มานี่ไหมลูก มานี่ไหม นี่แหละค่ะ ไปลูก ไปน้อง ไป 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 เดี๋ยวนั่งลง อย่าดื้อ เดี๋ยวยายตี บรรยากาศนะคะ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาค่ะพี่น้อง ก้อนเมฆ ตะเว็นตกดินแล้วนะคะ ตะเว็นตกดินแล้ว กะสิพาเลาะ <laughs> ตะเว็นตกดินละ คลิปนี้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ ลำลากันไปก่อนเนาะ พ้อกันใหม่มื้ออื่นคลิปหน้านะคะ คลิปนี้อย่าลืมเข้ามาเบิง เข้ามาเบิงแล้วก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์เด้อจ้า อย่าลืมนะคะ เข้ามาเบิงแล้วก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์